กันเต็มที่เลยครับ เจ้าสายหัวเข้าไป หัวล่างครับ เพื่อนๆต่างก็รอคอยอยากจะไปบนดอยสักเที่ยว3 วัน พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยจะไปภูเก็ตบ้านมันเฮ้ยพักเดียว มึงไก่ไม้กันแล้วบอกให้มันแล้วเพื่อเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่ห้องนอนประตูอะไร เพื่อนมันบอกว่าอย่างนี้แล้วก็เดินออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไม่เป็นไรไม่รู้เสียงอะไร โจ๊กโจ๊กโจ๊กแก จะกินก็คือจิ้งจอกหนวดต้องโตก็คือตุ๊กแกโลมาโดนแกะอยู่ตุ๊กแกก็คือต้องโตจะกินก็คือจิ้งจอกหนวดต้องโตก็คือตุ๊กแกโลมาโดนแกะอยู่ตุ๊กแกก็คือต้องโต
โอเค
ต้นแดนเซอร์บอกเต้นไม่ถูกเลยร้องอะไรวะต้นวะ เอาทั่วเลย
ต้น17 ต้น
ห้องทานกติแดและยังพัดลมมาอีกเนาะ
ครับก็ขอเรียนเชิญนะไงก็ขอบคุณพี่ออสก่อนนะครับก็ขอเรียนเชิญพี่กล้วยอยู่ไหมครับพี่กล้วยครับเรียนเชิญครับ
ขอเสียงตบมือพี่ออสนะครับพี่ชายใจดีนะครับเอาตบมือพี่ออสหน่อยนะ
ขอเสียงตบมือกับพี่ออสหน่อยนะครับนะฮะเรียนเชิญพี่กล้วยครับพี่กล้วยด้านบนอยู่ไหมครับ ชอกล้วยไปไหนครับชอกล้วย ชอกล้วยอยู่ไหนอ่ะผมมาถ่าย
พี่เดียว
ครับ
เดี๋ยวขอนำเสนอนะพี่อุเทนร้องเพลงอย่างนี้เลย
โอเคเดี๋ยวให้เทอีกรางวัลหนึ่งรางวัลใหญ่เลยรางวัลที่หนึ่งเลย
มันคือ
คือใครครับพี่เดียว คุณทรงยศอยู่ไหมครับ
ไม่มีผิดไทย ที่ควรที่กู ลูกและหลานมีเหตุกันต้องสงสารเป็นลาบ สุขภาพไม่ไหวเอาแล้วเอารักน้องๆคนไทยก็ขายกันไงลูกน้ำช่างมันรักข้ามันคุณน่าสงสารดวงใจคุณนะหัวขบานเวียงจันทร์ทั้งรักทั้งรถถึงรถผูกพันเพราะโอกาสคนรัก